จังหวะสัมผัสตะกร้อนะสำคัญมาก นะครับมา13ไม่เดียว คู่ที่7ศึกดวลเข่าอุดรปะทะขอนแก่นนะครับ พร้อม0-0
เอาแล้วนะครับลูกแรกนะครับ
วัดสันแบ็กเปิดสวย
วัด1 2 3โอ้โหซ้ายขวาด้วยนะครับ เข่านะครับ
ลืมกด
เจ้าจีนยังไงลูกนี้ โอ้โห โยกหลังไปเอาพี่วัด1 2 3โอ้โหเจ้าจีนเปิดซ้ายได้เอาเข่า1 2 3โอ้โหโยกหลังไปเอาพี่วัดทันเฉยนะครับ ลูกนี้ ยังกลับมาได้นะครับ ออกนะครับโอ้โห
แล้วก็ออก
สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ เหลี่ยมที่ท่านกำลังจะได้รับชม ต่อไปนี้นะครับเป็นเหลี่ยมเข่าล้วนครับระหว่างจีนอุดรกับวัดซันแบ็กครับ
นี่คือเหลี่ยมเข่านะครับ
จีนอุดรต่อเหลี่ยมให้นะครับคือเสิร์ฟไม่เข้าเส้นนะครับส่วนวัดซันแบ็ก เสิร์ฟได้ไม่เกินเส้น2
ต่อแต้มด้วย
ต่อแต้มอีก2แต้ม
โอ้โหต่อแต้มอีก 2 แต้มนะครับ
จีนอุดร
ส่งต่อพร้อม1-0
อ๋อ 1-0
1-0ครับ วัดซันแบ็กเปิดเข่าซ้ายสวยเข่าขวามา
โอ้โหเปิด 1 ยก 2 3โอ้โหโยกมาดีเอาเจ้าจีนเปิดหนึ่ง
จีนอุดรยังอยู่ครับยังทันครับจีนแก้ไขไป วัดรับ1 2ไม่ถึงหน้าเน็ตครับแก้ไขมา
วัด 2 3เอาต้องแก้ไขมาอาจจะจีน
จีนสวนโอ้โหลูก
โอ้โห
ตะกร้อดี
ลงครับ
ลูกดีนะครับ
จีนอุดรได้แต้ม
เป็น2-0แล้วนะครับ
ต่อเท่าไหร่ได้เท่านั้น คือตอนนี้ราคา ของจีนอุดรเป็นต่อถึง 2-1 ครับ
ส่งต่อนะ13ไม่นิวพร้อมครับ2-0
2-0 ครับ
2-0 ครับจีนอุดรเสิร์ฟ
เจ้าจีนเสิร์ฟไปเอาหนึ่ง
วัดเปิดสวยครับลากมา
วัด เล่นเองโอ้โห
เข่าแหลมไม่ข้ามครับลูกออกครับ
จีนอุดรได้แต้ม
เป็น3-0แล้วนะครับ
ส่งต่อนะครับพร้อม
แต้ม3-0ครับจีนอุดรเป็นฝ่ายเสิร์ฟครับ
3-0
จีนเสิร์ฟยาวไปวัดเปิดซ้ายสวยครับลากมาสลับเขาจีนยังอยู่ครับแทงง่ายๆครับโอ้โห
โอ้โหอย่างนี้ โอ้โหเจ้าจีนโชว์เหลี่ยมเหนือชั้นเลยนะครับ
นิ่งจริงๆ
เพราะว่าเป็นเหลี่ยมยากเหลี่ยมพลาสติก
โอ้โหถือว่าทำได้ดีนะครับเจ้าจีนนะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับกดติดตามเพจไว้ด้วยนะครับสำหรับท่านที่ยังไม่เคยกดติดตามนะครับ
ต่อเท่าไหร่ได้เท่านั้นถ้าจะจริง
สวัสดีคุณหมาน้อยท้ายซอยหรือเปล่าเนี่ย โอ้โหใช่จริงๆนะครับโอ้โหรูปหมาน้อยนะครับจำได้ดีนะครับ
4-0
4-0 ครับ
4-0ครับจีนอุดรเสิร์ฟ
โอ้โหจีนอุดรเสิร์ฟดีเอาวัดหนึ่ง
วัดเปิดมีเซครับแต่ยังอยู่ครับ
ยังไงลูกนี้
ต้องแก้ไขมาครับ
ทันหรือเปล่าโอ้โหเจ้าจีนเปิดหนึ่ง
จีนไปดักรอแล้วครับ
สอง
ไปไหนครับ
สามโอ้โหทำได้ดีนะครับเจ้าจีนนะครับ
หยอดเบาๆครับโอ้โห
จีนอุดรได้แต้ม
ยอมรับว่าจีนนี้นิ่งจริงๆครับ
จีนเล่นเข่าดีมากนะครับ
มีเหลี่ยมนอกรายการหรือเปล่าครับยังไม่รู้นะครับ
สวัสดี 9 user นะครับที่ยังไม่นอนนะที่ยังอยู่กับเรานะครับ
เดี๋ยวถ้ามีเดี๋ยวผมจะแจ้งให้ทราบตอน
ก็ฝากครับกดติดตามช่อง YouTube ด้วยนะครับแอดมินเจมส์ตะกร้อบ้านๆนะครับ
จบเกมครับ จีนอุดรเสิร์ฟไป
มาดูพี่วัด 2 3ลูกนี้โอ้โห
วัดลากมา โอ้โหหยอดโด่งแบบนี้
เจ้าจีนเล่นจังหวะโอ้โหเรียบร้อยนะครับ
เสร็จสิครับ
อุดรได้แต้ม
เฮ้ยลงกันเองเนี่ย
โอ้โหเจ้าจีนมั่นใจมากนะครับ เล่นเข่าได้ดีมากนะครับเจ้าจีนนะครับ
100เอาพี่ดิ
100 นะโอเค
เอาไหม200พี่วัน
ไอ้จีนแค่พันเดียวมีแค่พันเดียว
น้องจีนอุดรขอเปลี่ยนตะกร้อ 20 เลย
มันลงตังเองพี่แผนนี้ไม่ต้องกลัวลงตังเอง
นะ โทษ ขอเปลี่ยนตะกร้อหน่อยโยนกลับขึ้นมาให้ใหม่ครับ
ถ้าเก่งจีนถึงจะสูสีแต่ว่าเก่งกับจีนไม่น่าจะเตะด้วยกันครับเพราะว่าน้องซ้อมอยู่ด้วยกันครับอยู่ที่ตชดครับ
ลูกนี้เป็นลูกติดรีโมทขออภัย พร้อมนะครับ 6-0
6-0 ครับ
6-0ครับ
โอ้โหเจ้าจีนโยงหลังไปเอาพี่วัดเปิดหนึ่ง
วัดซันแบ็กเปิดลูกแรกเซครับแต่ยังอยู่ครับต้องแก้ไขมาจีนรับลูกแรกหลุดครับ
ยังไงลูกนี้ มาหนึ่งเจ้าจีนโอ้ยหลุดนะครับ
เอาแล้วนะฮะวัดซันแม็กรับได้
นะครับ มาดูเกมเสิร์ฟครั้งแรกของวัดซันแบ็กนะครับ
ต้องดูว่า จะออกใครครับเหลี่ยมเข่าล้วนๆพร้อมครับ0-6
0-6 ครับมาดูวัดซันแบ็กจะเสิร์ฟยังไงโอ้โหตัดมาทางเจ้าจีนเปิดหนึ่งยังไง 2 3
0-6 ครับวัดซันแบ็กเสิร์ฟมาจีนเปิดเข่าสวยครับ ไปไหนครับหยอดเบาๆครับวัดสวนมาจีนยังอยู่
โอ้โหหยอดยังทันครับ
ลากไปจีนแทงหลังวัดยังอยู่ครับ
แทงหลังเอาพี่วัด1 2 3 โอ้โหแทงมาเจ้าจีนยังอยู่อีกนะครับ
วัดแก้ไขมาจีนยังอยู่ครับ ทำได้ยังไงครับลูกนี้ครับ
โอ้โหทำได้ดีนะครับ
ยังอยู่ครับวัดสลับเข่าแน่นอนครับ
พี่วัด โอ้โหทำได้ดีนะครับพี่วัดนะครับ
นี่ มีโชว์ลีลาให้เห็นแล้วครับ
โอ้โหคลาสสิก ทั้งคู่นะฮะ
เป็น1-6ครับสกอร์นะครับ
ดูจากสายพุ่งชงแรงแล้วเหลี่ยมเข่าค้นหาดูได้ยาก
เหลี่ยมนี้คนเป็นลิสีดวงไม่น่าจะเล่นได้นะครับเหลี่ยมนี้ครับ
เหลี่ยมนี้นะฮะ
แต้ม 1-6ครับ
ได้เปรียบ เส้นเสิร์ฟนะครับเรียกว่าเคยเจอกันมาแล้วหนึ่งครั้งเป็นชนะเป็นของจีนอุดร
เจ้าจีนสดมากนะครับเจ้าจีนนะครับ
แต่ว่าไฟนี้ขอเตะในบ้านแล้วก็เป่าเส้นเสิร์ฟไปด้วยเส้นสองกับเส้นนอก
เอาพี่ลงไป 500
มีไงบ้าง ก็ได้แค่จมมาแล้ว
ส่งต่อนะครับ1-6
1-6 ครับ
1-6ครับวัดซันแบ็กเสิร์ฟ
สวัสดี12 user นะครับที่ยังไม่นอนนะเจ้าจีน 1 2 3 โอ้โหทำได้ดีนะครับเจ้าจีนนะครับ
จีนเห็นแล้วครับ ไปไหนครับ หยอดเบาๆสวยงามครับ
กล้าเล่นมากนะครับเจ้าจีนนะครับ
เปลี่ยนส่ง ไม่ นะครับคลาสสิก
จีนอุดรเสิร์ฟครับแต้ม 6-1ครับ
พร้อม
6-1นะครับสกอร์ตอนนี้นะครับ
6-1
วัดเปิดสวยลากมาสลับเข่า มีเข่าลอยให้เห็นครับ
เข่าบินก็ถือว่าอยู่ในกติกานะครับเข่าบินเข่าลอยนะครับ
พี่วัดนี่ก็ใช้ย่อยนะครับในเหลี่ยมเขานะครับ
เปลี่ยนส่งนะครับ1-6
1-6ครับ
1-6ครับ
เจ้าจีนเสิร์ฟออกเอ้ยพี่วัดเสิร์ฟ
ต้องออก
วัดซันแบ็กเสิร์ฟออกครับ
ออกนะครับ ก็ถือว่ายังทำได้
ใช่ครับเหลี่ยมนี้จีนชนะสารวัตรต้นครับ
ดีนะครับ
ผมเห็นเตะอยู่ราชวิถีอยู่ครับ
พร้อมครับ6-1
6-1ครับ
6-1ครับเสิร์ฟไปวัดเปิดมีเซครับแต่ยังอยู่ครับกองเชียร์หลบแล้วครับ
เจ้าจีนแทงซ้ายไปหนึ่ง โอ้โห พี่วัดเอ้ายังทันนะครับเจ้าจีนเปิดหนึ่ง
น้องจีนถอยเปิดสวย
สอง สามเอายังอยู่นะครับพี่วัดเปิดซ้ายขวาหนึ่งสองสามเอาหยอดมาจีนดัก
แทงหลังวัดดักได้ครับ หยอดเบาๆจีนดักแล้วครับแทงหลังลูกลงครับ
โอ้โหลูกดีนะครับ
ไล่ไหมโดโดชี้พี่ภูหน่อย ดีดีดี ใจเย็นฮะอาจจะลงเยอะหรือออกเยอะก็ได้นะแต่ว่าแฟนตะกร้อบาง โอเคขอบคุณมากเช็คว่าไลแมนไม่หลับ
จีนอุดรหนีไปเป็น 7-1ครับ
นะครับ
ลูกดีนะครับลูกเมื่อกี้นี้
เมื่อกี้ใครเสิร์ฟนะ รัตนา 7 แต้มครึ่งทางวัฒนะเปลี่ยนฝั่งหรือไม่
เป็น 7-1 ครับสกอร์นะครับ
ไม่เปลี่ยนสู้ต่อครึ่งหลังเลยนะครับ
แข่งขันกันที่13แต้มไม่มีดิวนะครับ
ส่งต่อนะครับ7-1
7-1 ครับ
7-1 ครับ
จีนอุดรเสิร์ฟไล่ขวา
เจ้าจีนเสิร์ฟไล่ขวานะครับ
ตะกร้อ
ออกครับ
ออกนะครับ สวัสดีท่านที่ยังไม่นอนนะครับโอ้โหก็ถือว่า
แต้ม 1-7
ทุกท่านนี่ สุดยอดนะครับแฟนพันธุ์แท้ตะกร้อจริงๆโอ้โหเจ้าจีนเปิด 1 2 3โอ้โหสุดยอดนะครับ
1-7ครับ จีนอุดรยังเปิดได้ครับ โอ้โหนิ่งมากครับ
ก็ถือว่าดีทั้งคู่
ลูกนี้ไม่ใช่ว่าวัดซันแบ็กเสิร์ฟไม่ดีนะครับ
แต่ใครจะดีกว่า
เสิร์ฟดีแล้วครับถือว่าจีนอุดรมีปฏิกิริยาไวมากครับ
ดูต่อนะฮะพร้อมครับ แต้ม7-1
7-1ครับจีนอุดรเสิร์ฟไปวัดเปิดสวยครับ
7-1ครับโอ้โหเจ้าจีนเปิด1
ลากมาเขาหยอดจีนดักแล้วครับ
2 3 โอ้เจ้าจีน
วัดเปิดซ้ายลากขวามา หยอดอีกทีครับจีนโอ้ยอย่างนี้ โอ้โห
โอ้โหสุดจริงๆนะครับเจ้า
จีนอุดรได้แต้ม
จะไปรับยังไงครับเข่าอย่างเดียวครับน้องจีนหยอดสนิทมากครับ
จีนนะครับถือว่าสุดยอดนะครับ ทำได้ดีนะครับ จีนเล่นเข่าดีมากนะครับ
โอเค ขออภัยครับเบรกเกม โอเคนะฮะ ฝั่งจินดาขอเวลานอก2 ชั่วโมง
พันเลยพันเลยพันเลยน้องเขาเนี่ย ออกตัวยี่บ่สนะ เจ็ดหนึ่ง บอกว่า3-1 3-1ออกว่าพันบ่
เหลี่ยมนี้เก่งบ้านมะขามก็ถือว่า เล่นเหลี่ยมเข่าได้ดีอีกคนหนึ่งครับ
สวัสดีครับท่านที่ยังไม่นอนนะครับ
ต่อนะพร้อมครับ8-1
8-1 ครับมาดู
8-1ครับ จีนอุดรเสิร์ฟยาวไป
โอ้โหเสิร์ฟไปซ้ายเอ้าหลุดหรือเปล่า
วัดเปิดเซอีกแล้วครับ
ไม่ทันแล้วนะครับพี่วัดนะครับ
ไม่ทันแล้วครับ
จีนอุดรได้แต้ม
เป็น 9-1แล้วครับ
โอ้โหเกมนี้ดำเนินค่อนข้างไวครับ หนีไปเป็น9-1ครับ คู่นี้ชิงรางวัลอยู่ที่ 40,000 บาทครับ
สักครู่นะพร้อมนะครับ9-1
9-1 ครับ
9-1 ครับโอ้โหเจ้าจีนเสิร์ฟโอ้โห
จีนอุดรหยอดโอ้โห ไม่ข้ามครับนิดเดียวครับ
เสิร์ฟดีมากนะครับเจ้าจีนนะครับ คือวันนี้นะครับทั้งสองคนนี้ต่างคนต่างชนะมานะครับ
พร้อมครับ1-9
1-9 ครับวัดซันแบ็กเสิร์ฟยาวมาจีนเปิดลูกแรกสวยครับ
1-9 ครับโอ้โหเสิร์ฟมาหนึ่งเอ้าหนึ่ง สองเจ้าจีนโอ้ทำได้ดีนะครับ
หยอดอีกแล้วครับโอ้โห
เปลี่ยนส่งนะฮะ คู่นี้คู่ที่ 7 คู่สุดท้ายในรายการนะครับ
ถือว่าเหลี่ยมจีนอุดรดีมากครับเหลี่ยมนี้ครับ
ส่วน ปกติโพสต์8คู่ เท่าไหร่ที่จบวันอาทิตย์หนึ่งคู่ ถ้ามีนอกรอบคู่ไหนค่ายไหน ลงตัวแจ้งมาได้นะครับคิวว่างนะสนามว่างนะคิวต่อไปนะครับ
แต้ม9-1ครับ
จากสู่เกมพร้อม
สกอร์อยู่ที่9-1นะครับ
9-1
จีนอุดรเสิร์ฟครับ
มาดูเจ้าจีนเสิร์ฟโอ้โหโยงหลังไปนะครับ
ลูกออกครับ
ตะกร้อออก
ลูกออกนะครับ
เปลี่ยนส่งนะครับ1-9
1-9ครับวัตสันแบ็กเสิร์ฟโอ้โหจีนอุดรหลงครับ
วัดแม็กแต่
นะครับโอ้โหเป็น 2-9นะครับ
ถือว่าลูกนี้เสิร์ฟได้สวยงามครับ
มาดูว่าวัดซันแบ็กนักกีฬาจะเริ่มจะพลิกสถานการณ์ได้หรือไม่นะครับ
พี่อ้วนเดี่ยวเข่ากับผมไหม
ส่งต่อนะครับ 2-9
มัดจำก่อน 300
เดี๋ยวรอให้เขาปิดไฟก่อนเราค่อยเล่นกัน
โอ้โหเจ้าจีนยังดีนะเอาพี่วัดยังอยู่นะครับ
จีนอุดรยิงหลังวัดถอยทันครับ สลับเข่าแล้วครับ
ลูกนี้โอ้โหยังอยู่นะครับ
จีนยังอยู่ หยอดออกครับ
ออกนะครับ
ก็ วัดซันแบ็ก
เป็น 3-9แล้วนะครับสกอร์นะครับตามขึ้นมาแล้วนะครับ
เอาแล้วครับเจ้าวัดเริ่มลากมาสลับเข่าแล้วครับ
ก็ยังมีโอกาสตราบใดที่ยังไม่ถึงเส้นชัยนะครับ พร้อม3-9
3-9 ครับ
3-9 ครับวัดเสิร์ฟไล่ขวามาจีนเปิดสวย
โอ้โหเสิร์ฟมาขวาเจ้าจีนเปิดหนึ่งยกสองสาม โอ้โหเรียบร้อย
แทงข้างโอ้โหวัดสันแบ็
เปลี่ยน
นะครับเจ้า
กไม่ทันครับ
ส่ง
จีนนะครับ ถือว่าทำได้ดีนะครับเจ้าจีนนะครับ เจ้าจีนวันนี้สดมากนะครับเล่นอย่างมั่นใจนะครับ
นอกรอบติดได้นะครับทีมงานขอนแก่นหรือทีมงานขุนโจรหรือทีมงานอุดร
น้องจีนบอกว่า 4-5ครับแปลว่าอะไรครับช่วยอธิบายให้แอดมินฟังหน่อยครับ
กลับสู่เกม 9-3
มาดูเจ้าจีนโอ้โหเสิร์ฟดี
จีนเสิร์ฟไปวัดเปิดเข่าสวยครับ
เปิดดี
วัดลากมาแก้ไขมาครับจีนสวนโอ้โห
แต่ยังไม่เข้านะครับเอาเจ้าจีนสวนนะครับลูกนี้เรียบร้อยนะครับ
ก็ดี
เปิดช่องว่างให้เจ้าจีนเห็นไม่ได้เลยครับ
จีนอุดรได้แต้ม ความคล่องแคล่วว่องไวนี่
สกอร์ค่อนข้างขาดครับ
เหลี่ยมทางตำแหน่งนี่จีนอุดร ถือว่า ดีนะในเหลี่ยมยกเข่าส่วนจะเก็บชัยชนะได้หรือไม่คำตอบอยู่ที่วัดซันแบ็กแล้วนะครับ เส้นชัย 12 วินาทีพร้อม
คู่นี้เป็นคู่สุดท้ายของวันนี้นะครับ
อ๋อคู่สุดท้ายแล้วใช่ไหม
แมนครับ
ต่อ3
โอ้ครับนี่คือคู่สุดท้ายนะครับและท้ายสุดนะครับ
หมดแล้วครับคู่สุดท้ายแล้วครับ
โอ้โหยังไงพี่วัดหนึ่งสอง
วัดแก้ไขมาครับจีนดักได้ครับ
สามโอ้เจ้าจีนดักได้นะครับลูกนี้โอ้ย้อนสอนเรียบร้อยนะครับ
ยิงไปไม่ทันแล้วครับ
จินเดินได้แต่
แม
ต้องย่อมรับครับว่าน้องจีนมาดีจริงๆครับ
เป็นแต้มของจีนอุดรนะครับ จีนเล่นเข่าได้ดีเนาะ โอ้ถือว่าสุดยอด
ดีก็หับแปลอีก
เล่นเข้าได้ดีครับ
แมน
ส่งต่อครับ 11-3
11-3 ครับ
11-3 ครับโอ้โหเจ้าจีนเสิร์ฟตัดซ้ายเอาพี่วัดหนึ่ง
จีนเสิร์ฟยาวไปวัดเปิดสวยครับลากมา
ยกอย่างนี้พี่วัดโอ้โหยังสู้ได้ฮะ
แทงเข่าได้ดีครับ
พี่วัดยังไม่ยอมนะครับ ก็ต้องสู้นะครับคือสกอร์จบอยู่ที่13นะครับ มาฟังแต้มกันครับ
3-11ครับ
พร้อม
วัตสันแบ็กเป็นฝ่ายเสิร์ฟ
3-11
3-11ครับโอ้โหพี่วัดแทงซ้ายมาเรียบร้อยเลยนะครับ
โอ้โหเสิร์ฟไล่ซ้ายได้ดีครับ
วัดซันแม็กได้แต่
ไล่มาเป็น 4-11 ครับ
เสียงเชียร์ยังมีอยู่สำหรับวัดซันแม็ก พลิกได้หรือไม่ลุ้นต่อครับ
ลูกเสิร์ฟดีมากนะครับลูกเสิร์ฟเข่านะครับ
4-11
4-11 ครับโอ้
วัตสันแบ็กเสิร์ฟมาง่ายไปครับลูกนี้ครับจีน
โหยังมาขวาเจ้าจีนเปิดหนึ่ง เป็นแต้มหรือเปล่าโอ้โหเจ้าจีนทำได้
โอ้โหหลอกห
ดี
ดีนะครับ
น้าขาได้ดีครับ
ถือว่าเล่นได้ดีมากนะครับสำหรับจีนอุดร
โอเคจีนอุดรรับทราบนะครับ
สวัสดีคุณท็อปอนุชาด้วยนะครับ
จะไปอยู่ไหนเนาะไปอุดรเมาหรือยังยกมือหน่อยไปคนไหน
คู่สุดท้ายแล้วดิ คู่สุดท้ายแล้ว
อ๋ออยู่นี่นะจังไป
ไม่มีใครเล่น
<laughs> แต่งตัวเลยนะฮะ ผูกประจับมัดรวมได้เลยคู่ต่อไป เอาคู่นี้พร้อม11-4
11-4 นะครับโอ้โหเสิร์ฟไปหนึ่ง
11-4ครับ วัดเปิดสวยครับลากมาสลับเข่าหรือเปล่า
วัดหนึ่งสองลูกนี้ โอ้โหถือว่ายัง
ยังไม่
เคาะหยอด
ทำได้นะครับพี่
ยอมอยู่
เบาๆครับ
วัดนะครับ
แล้วสำหรับวัดซันแบ็ก
กองเชียร์ยังกระตือรือร้นยัง
เล่นเพื่อให้เป็นตำนานนะเจ้าตัวบอก
ลุ้นอยู่นะครับ คู่นี้เป็นคู่สุดท้ายนะครับที่จะได้ถ่ายทอดสดให้ได้ชมกันนะครับ
แพ้ชนะอีกเรื่องพร้อมนะครับ4-11
4-11ครับมาดูพี่วัดซันแบ็กโอ้โหมาหนึ่งเจ้าจีนเปิดหนึ่งยกอย่างนี้
4-11 ครับ วัดเสิร์ฟยาวมาจีนเปิดสวยครับ ลากไปสวยครับ
โอ
หยอด้วัดดักแล้วครับ
เจ้าจีนยังไม่ทันนะครับเจ้าจีนนะครับ
จีนยังอยู่โอ้ไม่ทันแล้วครับขาอ่อนแล้วครับ
ไม่ยอมให้หล่นพื้น
เหลี่ยมนี้ใช้กำลังค่อนข้างเยอะนะครับ
จีนอุดร ดีทั้งคู่นะครับอยู่ที่จังหวะ
ถ้ากำลังไม่ถึงจริงๆนี่ผมว่า เจ็บเลย
แม่น
แม่นบ่แล้วจะ เกินรอบเจ้าของไปแม่นบ่ล่ะ
จะพลิกสถานการณ์ได้
อาจจะเจ็บได้เดะ
จังหวะเก่าว่าถึงลูกเมื่อกี้
หรือไม่สำหรับพี่ตาม
แม่นครับอาจจะเฮ็ดให้เรา
เป็นนักกีฬาเจ้าบ้านวัดซันแม็ก
หม้องใดหม้องหนึ่งล่ะครับ
ส่งต่อนะครับพร้อมครับ
นอนกับหม่อง
แม่นครับแต่แม่นเราเล่นก็คือสิบ่ได้ดอกครับแบบนี้
5-11
5-11ครับ
โอ้โฮเสิร์ฟตัดขวามาเจ้าจีน1
จีนเปิดได้ครับ
2 3โอ้โฮออกนะครับ
ลูกออกครับ
อ๋อเอาแล้วนะ
เอาแล้วครับไล่มาเป็น 6-11 ครับ
ตามขึ้นมาแล้วนะครับเป็น 6-11 ครับ
มีเสียงเชียร์ยังได้ลุ้นอยู่สำหรับทีมเจ้าบ้าน
ยังไม่ยอมครับวัดซันแบ็กยังสู้อยู่ครับ
วัดซันแบ็กยังไม่ยอมนะครับ
เหลี่ยมนี้พลิกได้ปิ้นได้เหมือนกันนะครับ พร้อม
3,700
6-11
6-11ครับโอ้โหวัดซันแบ็กเสิร์ฟมาหนึ่ง
วัดซันแบ็กเสิร์ฟมาจีนเปิดเข่าซ้ายสวยลากไป
เจ้าจีน 2 3 โอ้โหแทงไปเอาพี่วัดดักได้นะครับ
แทงหลังวัดดักแล้วครับ ลากมา
ลูกนี้ทำสกอร์ได้หรือเปล่าโอ้โหไม่ข้ามนะครับลูกนี้นะครับ
วัดหยอดโอ้โหไม่ข้ามครับนิดเดียวครับ
ก็ถือว่าความคิดดีนะครับลูกเมื่อกี้นี้นะครับ
น้ำหนักไม่ดีครับลูกเมื่อสักครู่ครับ
คู่ต่อไปเป็นคู่ในรายการอีกหนึ่งคู่นะครับขยับจากวันอาทิตย์มาเตะวันนี้เลยนะครับ
ขอบคุณท่านผู้ชมที่ยังไม่นอนนะครับและอยู่กับเราอยู่นะครับก็จบคู่นี้นะครับก็จะทำการ
ใจเกมสักครู่สำหรับเกม
กลับบ้านแล้วนะครับก็ต้องขอบคุณนะครับ โอ้วันนี้ก็ถือว่า
ที่อยู่ในคู่ในลำดับที่ 7 นะคู่ที่8เป็นเหลี่ยมข้ามของจีนอุดรและข้ามลงกับเสียยานินบึงนะครับ
ได้มาถ่าย ทันอยู่นะครับ 3คู่นะครับ วันนี้น่าจะมีนอกรายการต่อนะครับ ดูแล้วนะครับถ้ามีอะไรผิดพลาดนะครับ
ตัวชมเป็นพี่กรุงไกร
มาดูเจ้าจีนจะเสิร์ฟนะครับ
คู่นี้พร้อม11-6
11-6 ครับโอ้โหเจ้าจีนเสิร์ฟตัดไปทางขวาเอาพี่วัดไม่ทันหรือเปล่าโอ้โหไม่ทันนะครับ
11-6 ครับจีนอุดรเสิร์ฟยาวไปวัดยังเปิดได้ครับ ไม่ข้ามแล้วครับ
จีนอุดรได้แต่
ขึ้นแท่นแล้วนะครับเป็น 12-6ครับ
จีนอุดรขึ้นแท่นแล้วครับ
ขึ้นแท่นแมตช์พอยต์ได้แล้วสำ
12-6ครับ
เหลี่ยมดวลเข่า
เจ้าจีนนี่เหลี่ยมเข่าก็ถือว่าเป็นเบอร์ต้นๆเลยนะครับก็ชอบ
แมตช์พอยต์ครั้งที่หนึ่ง ตะกร้อแต้มในเกม
เห็นน้องเขาเล่นบ่อยอยู่นะครับก็ถือว่าทำได้ดีมากนะครับเหลี่ยมเข่านะครับ
12-6
จีนอุดรเสิร์ฟครับ
จะเกมหรือเปล่าเอาพี่วัดเปิดหนึ่ง
เสิร์ฟไป วัดเปิดเข่ามีเซครับ
โอ้โหกลับมาได้หรือเปล่าโอ้ยังแก้ไขมาดีเอาเจ้าจีนเปิดหนึ่ง
ต้องแก้ไขแล้วครับ จีนปิดเกมเลยหรือเปล่าครับ ลากไป
สอง จีนโอ้โห
โอ้โหกระโดดแทงเข่าไม่ข้ามครับ
ปิดช็อตไม่ได้นะครับลูกนี้
ห่างอยู่ครับวัดซันแบ็กยัง
ก็ถือว่าแต้ม
มีโอกาสสร้างประวัติศาสตร์มีโอกาสพลิกเกมได้อยู่
ขึ้นแท่นแล้วนะครับก็ถือว่ายัง ห่างอยู่นะครับสกอร์นะครับ
จะทำได้หรือไม่พร้อมนะครับ
6-12 ครับวัดซันแบ็กเป็นฝ่ายเสิร์ฟครับ
สวัสดี 12 user ที่ยังไม่นอนนะครับ
6-12
โอ้โหเสิร์ฟออกนะครับ
โอ้วัดเสิร์ฟออกไปเยอะครับ
ก็ออก
พี่วัดนี่กาวัดเลยนะครับจะเกมหรือไม่นะครับมาดูกันนะครับ match point ครั้งที่2นะครับของเจ้าจีนอุดรนะครับ วันนี้เจ้าจีนก็เอาชนะต้นฟุกสารคามไปนะครับ โดยสกอร์ 13-10 นะครับ
ของแต้มในเกม
สกอร์แต้มเดียวเกม
12-6
12-6 ครับมาดูเจ้าจีนโอ้โห
จีนอุดรเสิร์ฟไป เกมครับ
วัดเลยนะครับเกมนะครับสรุปผลการแข่งขันนะครับเป็นจีน
ก็เก
ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมครับ
อุดรนะครับเอาชนะวัดซันแบ็กไปด้วยสกอร์นะครับ
สรุปผลการแข่งขันครับจีนอุดรเอาชนะวัดซันแบ็กไปได้ด้วยสกอร์
13-6 นะครับ วันนี้ก็ต้องขอขอบพระคุณนะครับทุกท่านนะครับ
ผลการแข่งขันนัก
13-6 ครับ
ที่เข้ามารับชมนะครับ
จีนอุดรจากจังหวัดอุดรธานีนะครับ
ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม
อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe ไว้ด้วยนะครับ
ช่อง YouTube ไว้ด้วยนะครับ แอดมินเจมส์ตะกร้อบ้านๆแล้วก็ช่องของแอดมินลีชาร์ปคนรักตะกร้อนะครับแล้วก็เพจของแอดมินลีชาร์ปนะครับคนรักตะกร้อนะครับก็ฝากเข้าไปกดติดตามกันด้วยนะครับ วันนี้คงต้องลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ